นี่ครับหลังจากกิมจิที่เฮ็ดแล้วครับ ครับผมจะกินกับมาม่าต้มยำ นี่คือจะกินกับมาม่าต้มยำครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ก็นี่ครับหลังจากกิมจิที่เฮ็ดแล้ว เฮ็ด เมื่อวานครับ ก็เอามากินกับต้มมาม่า อืม เป็นเรียบร้อยครับ อืมเขาก็ขนาดนี้ครับ ตะกี้ตอนกินอยู่เกาหลีผมก็ส่วนมากก็กินมาม่า กิมจิ ไหนลูก อืม อืม ครับ อืม
แต่แค่น้ำจะก้อนอีกเว้ย น้ำจะก้อนอีกเว้ย มันเป็นแล้วบ่กินได้หรือบ่แต่เอาน้ำได้ใส่ก้อนแล้วอีกเว้ย ปัญญากินให้ยายน่ะ
ครับเดี๋ยวลองมึงนะครับ ลองไปอุดหนุนกันไหนนะครับ กิมจิ
โอ้โหว่าเสียใจ
ครับกินกับต้มมาม่าก็แซ่บ ต้มมาม่ารสต้มยำเลยครับครับขออนุญาตนะครับผม